สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกคลิปนะฮะ กับ SANY SY หนึ่งสามห้า ครับ รถขุดสัญชาติจีนนะฮะ กำลังรื้อ เพื่อจะลงวัสดุใหม่นะครับ งานดินถม กับงานขยายไหลนะฮะ มันสอบย้อนผาทำไมอยู่หัน ย้อนผาทำไมก็แพร่มเพิด มันอมน้ำไปเด้
น้ำไปวะ
แพร่มเพิดมันอมน้ำไปมันก็เลยสอบ มันมีคนเอาแพมเพิร์ดมาทิมหนีว่ามันเลยอมน้ำไว้
เจ้า เอาคนแบบคนหน้าพ่อพาเก่าดีแรกเลย
เขาเปิดกูเลยไปสิ
แม่นว่า ไม่ไม่นี่เหรอ
มาในรุ่นหนึ่งสามห้า ซี นะครับ อ่า เล็กกระทัดรัด
ไม่ คน
เหมาะ
เรียกว่าเป็นคน
กับการใช้งาน ขุด ลอกนานะครับ ว่า ตักดินใส่หกล้อดำผมที่นะฮะ เอา อือจมไหม ใครล่ะนี่ พี่รวยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องนะครับ
โห นี่ พี่รวยคนเดิม เป็น ดันนะฮะ อือหือ กระตุกกระตุก โอ้จม อ่ะเราจะเอาแมคโครขึ้นไปนะครับ
รู้สึกไงน่ะ
ฮะ เราต้องใส่เกียร์สามเกียร์สอง ลากกระตุกเกียร์ห้าป่ะ
ลูกเกียร์ว่างวะ
เอา หนึ่งสอง โอ้ เกียร์สามเกียร์สาม ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไปแล้ว อ้าวล้วงออก รถดับซะงั้นแบตหมด ล้วงออกกระทันหันนะครับกลางทางเลย เอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวสุดนะครับ นี่แหละเขาว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋า ยิ่งแก่ยิ่งแย่ประสบการณ์ <laughs> อ่ะเปิดท้ายแล้ว เอาละทีนี้ ใส่เกียร์ได้ไหมกระตุกก็ได้ เอาละมาดูว่าจะติดไหมนะครับ ขอให้ติด รถเบาเลยแห้งแล้วเลยแบบนี้ เรากระตุกเกียร์อย่างของเราวะ โอ้ยมันติดแล้วบ่ต้องกันนั่นดอก
อย่านึ่งบ่เนี่ย
โอ้ย ตาย ไปแล้ว ดันไปพิมพ์เลย ดันไปพิมพ์เลย ตามไปดูกันดีกว่าครับ โอ้ยกระตุกรถ มาติดข้างในนี่ เม็ด ไป ดันไปส่ง ใส่เกียร์สามเลยพี่ เออ แจ๋ว อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ไปลุยงานกันต่อ